สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับไปอยู่กับพี่จิ้งจ่าคนเดิมนะครับ <laughs> กิ้งก่าผสมกับจิ้งจกกลายเป็นจิ้งจ่านี้เราจะมาทำภารกิจพิเศษนะครับที่มี เอฟ ซี บอกมาในไลฟ์สดนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่ง่ายมากเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นภารกิจอะไรนะครับผมยังไม่ได้ทำนะให้มาทำพร้อมกันเลยก่อนอื่นก็โดดลงไปตายก่อนเลยครับเอ้ย <laughs> ทำไมไอ้จิ้งจกตัวเล็กมันเกาะไอ้กอดซิลล่าน้อยทำไมมาเกาะพุงเราแบบนี้ไอ้มันบั๊กหรืออะไรวะเนี่ยทุกคนนี่ครับแบบนี้นะครับโดดออกนอกโซนเลยนะครับพอเครื่องบินปล่อยปุ๊บโดดเลยนะแล้วก็รอให้เราตายกลางอากาศนะครับซึ่งภารกิจนี้ก็คือให้เราตายบนอากาศโดยที่เรายังไม่ถึงพื้นนั่นเอง แล้วก็จะสำเร็จภารกิจซึ่งไม่รู้สำเร็จเปล่าเดี๋ยวลองดูนะ แล้วเมื่อไหร่จะตายเนี่ยเพื่อนเอ้ยจะถึงพื้นแล้ววะเอื้อโอเค เฮ้ย มีจิ้งจกน้อยมาให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับเป็นภารกิจที่ง่ายมากใช่ไหม อย่าบอกว่าไม่ผ่านเลย เอฟ ซี หลอกมาเนี่ยเสียแรงฟรี ไหนดูสิเฮ้ยผ่านนะครับชื่อภารกิจอะไรเนี่ยใครยิงฉัน <laughs> ไม่มีใครยิงหรอกฆ่าตัวตายชัดๆเลยชื่อภารกิจมันมั่วปะเนี่ย อ้าวเฮ้ยอ้าวจ่าสมศรีเชิญมาเฉย ผมทำภารกิจอยู่ครับจ้าตอนนี้ยังไม่ว่างที่จะออกรบเอาละครับเราได้แล้วนะครับได้เป็นบัตรเกลือมาหนึ่งอันแล้วง่ายมากเลยครับแค่นี้เองใครยิงฉันนะครับ อุ้ย ตัวอะไรลอยน้ำมา อุ้ยดุกดิกดุกดิกนี่มันไอ้เต้าก๊อตนี่ว่าโอ้โหน่ารัก ใครยังไม่มีไอ้เต้าน้อยตัวนี้อย่าลืมรีบไปเปิดกันนะครับเพราะว่าใกล้จะหมดเวลาในการเปิดแล้วและถ้าไม่รู้ว่าจะไปเติมเพจไหนเติมร้านไหนดีเราขอแนะนำบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming เองจะทำเสียงเนอร์ทำไมรีบเติมเลยตอนนี้แค่เข้าไปในเพจเลือกโปรโมชั่นที่ต้องการแจ้งเลข ไอ ดี จากนั้นรอรับ ยู ซี แล้วไปสุ่มไอ้เต้าก๊อตกันได้เลยรีบก่อนนะบ๊ายบายทำไม hard sell กันขนาดนี้เนี่ยเอาละครับภารกิจต่อไปต้องบอกเลยว่ายากกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องขี่ก็อดซิลล่านะครับให้เอาก็อดซิลล่าตัวเล็กมาขี่หลังเราจริงๆไม่ใช่นะผู้เล่นให้เราเก็บของนะครับของแต่งอะไรก็ได้ scope red dot กิบตั้งกิบนอนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของแต่งของปืนเนี่ยให้เก็บไปครบยี่สิบอันซ้ำกันก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าซ้ำกันก็ได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเราก็จะลงไปในจุดที่ปลอดภัยก่อนแล้วทำไมมันมีคน ไปโดดน้ำเลยตรงนั้นวะเนี่ยเฮ้ยมีอะไรสแกนแดงๆโอ้โหมีสแกนอยู่ตรงเราด้วยเอาละครับตรงนี้น่าจะไม่มีคนแนะนำให้ให้ลงตรงจุดที่ไม่ค่อยมีคนนะนี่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 ของแต่งนี่เก็บให้หมดเลยครับ พยายามหากระเป๋าก่อนนะเพราะว่าของแต่งยี่สิบชิ้นเนี่ยถ้าไม่มีกระเป๋าน่าจะเก็บไม่ครบใครมันมาโดดน้ำวะเนี่ย เนี่ยเก็บให้หมดเลยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ำกันก็น่าจะได้นะครับผมคิดว่านะเพราะว่า พวกของแต่งของอะไรมันคงไม่มีถึงยี่สิบหรอกเอามีคนยิง เฮ้ยพวกนั้นมันไปอยู่ในเมกากอซิล่าหรอไปทำอะไรกับเมกากอซิล่าเนี่ยอุ้ยตัวเราโดนสแกนปะเนี่ย ไม่ใช่เขาจะเห็นเราแล้วเลยทุกคนเดี๋ยวผมว่าเราต้องรีบออกจากพื้นที่สีแดงนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้คนเดียวเขาน่าจะวิ่งมายิงเลยนะ
A few moments later.
เจ้าไม่รู้สินะว่าก็อดซิลล่าตัวจริงมาแล้ว ใครวิ่งอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเจอคนอยู่ไกลๆเฮ้ยมีมีเสียงคนอยู่ใกล้ๆแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เขารู้ปะเนี่ยทุกคน อุ้ยมีคนไปโดนก็อดซิลล่าเหล็ก ไอ้ก๊อตวิ่งมานี่แล้ว แอบก่อนนะครับเนียนก่อน <laughs> มนุษย์โดนก็อดซิลล่าดักตบจ้าเฮ้ยนี่ไงอันนี้ก็เก็บได้ เร็วเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ยใครวะ มนุษย์บอดนี่นะ แต่เขาคงจะรู้แล้วมั้งว่าเราอยู่ตรงนี้ทุกคนว่าเขาจะรู้ไหมเพื่อนเขาจะบอกไหม เฮ้ยไม่รู้หรอกเราเนียนเราเนียนนี่ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกอุ้ยสองคนว่ะ เย้ <laughs> มันเนียนมากเลยครับโอ้ไม่มีใครรู้อุ้ยมีคนยิงตรงเงินตัวทองด้วยครับ skin ตรงเงินตัวทองนะ นี่เราเก็บของแต่งเนี่ยเนี่ยผมแนะนำให้เก็บพวกของแต่งที่เป็นอันเล็กๆอ่ะที่ไม่ใช่ scope ใหญ่นะครับมันจะได้ไม่หนักกระเป๋ามากนะแบบพวกกิบพวกอะไรแบบเนี้ยเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดทำไมนับไปถึงยี่สิบวะนับอะไรเนี่ยมันถึงยี่สิบไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าของแต่งในปืนนับหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเราจะเก็บ ให้อยู่ในกระเป๋าอ่ะยี่สิบอันนะในในปืนเราไม่นับแล้วกันนะเพื่อความชัวร์นะครับอันนี้ผมเก็บมาน่าจะยี่สิบอันละไม่รู้นับนับได้ยี่สิบอันจริงป่ะเนี่ย
A few moments later.
ผมไม่แน่ใจมีแม็กลาเรนป่ะนะ เฮ้ยไม่มีเหรอ ไม่มีอะมั้งด่านนี้ไม่มีเนาะใช่ไหม น่าจะมีแต่ด่านใหญ่ๆใช่ไหมมีแต่รถจิ๊บอะครับยังไม่เจอรถว้า ดี พี โอ้ยซ้ายก็มี พวกมันนอต ดี พี เอ้ยทำไมเขาใช้ ดี พี กันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนอื่นนี่ว่ะ อุ้ยเฮ้ยไอ้ตี้นั้นหรือเปล่าตี้ เอ็ม โฟร์ ตัวเงินตัวทองอุ้ยล้อแตก ไม่แม่นยิงเดี๋ยวก่อน ฉันไม่ยอมหรอกนะเพื่อนทำไมถึงยิงแม่นแบบนี้เนี่ย เฮ้ยสแกนแดงๆด้วยว่ะทุกคน ไปไหนอะ ไม่เจออะ ไปไหนวะ ผมไปแล้วนะ <laughs> ล้อแตกด้วย ขับได้อยู่นะรถคันนี้ถ้าล้อแตกแต่มันจะมันจะแบบสะบัดนิดนึงนะผมว่าเราต้องไปเปลี่ยนรถอะอุ้ยไม่มีรถเลยรถสะบัดมาก คอแม็กลาเรนไม่ได้อะไม่มีอย่างเนี้ยอ๋อ ทำไมมันไม่ drop หรือเปล่าโอ้ยโอ้โหยกอซิลล่าโดนยิงอุ้ยอุ้ยเกือบตาย เฮ้ย โอ้โหไอเสื้อฟ้า เสื้อฟ้ามันยิงอุ้ยข้างหลังเราก็มีอยู่ทุกคนชิบหายละ เนี่ยข้างหลังมันยิงอะไรเนี่ย ยู เอ็ม พี เนี่ย ชิบหายแล้วครับเจ้ามนุษย์ เฮ้ยเอาไงดีวะผมว่าเราต้องหนีก่อนวะมนุษย์ภูเขาอุ้ยเน็ตหลุดกำลังโหลด ชิบหายแล้วตายแน่นอนเลยผมว่าตายแน่ๆเลยภารกิจเราจะเสร็จไหมเนี่ยเอามาแล้วโอเค คือภารกิจมันไม่ยากนะแค่เราห้ามออกเกมแค่นั้นเองครับแต่เราตายได้เลยนะคือครบแล้วเนี่ยคือตายได้เลยนะครับจะโดนยิงตายหรือว่าฆ่าตัวตายก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ว่าผมจะเล่นให้จบเกมแล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์แล้วกัน ไอ้ตี้ได้ยิงเราเมื่อกี้นี่ทางนี้เนี่ยนี่เรากลับมาที่เดิมเนี่ยทุกคน เนี่ยยิงเราบนเขานี่แหละอุ้ยผมเจอใครนอนไม่รู้ มนุษย์งูนอนทำไม ผมเห็นละเหมือนเขาจะดักใครไม่รู้นะครับ เนี่ย ใช่คนไหมนะ ยิงสไนใส่ใคร มนุษย์ เอาโดนวงนะเพื่อน เออไม่โดนเลย นาย ไม่ออกมาโดนวงนะเพื่อน <laughs> นาย โดนวงนะครับ มาให้เรายิงซะดีๆวงไปไหนเนี่ยโอ้โหวงหนีไปนู่น ไอ้บ้า โชคดีเรามีรถเอาโดนตัว นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวโอ้โห เหมือนเขาโดนใครยิงวะเนี่ย ไม่เหมือนมีทางขวายิงเขาอะทุกคน อ้าวตัวขวายิง เอาละครับทุกคนเราไปดีกว่าเพราะว่าตัวเอ้ย ใครวะเนี่ย ไอเสื้อฟ้าไอเสื้อฟ้าที่ยิงเราผมจำได้ <laughs> ไอเสื้อฟ้าที่มันยิงรถเราระเบิดอะทุกคนแมปเมกากอซิล่าเราจะเจอวงวิ่งหนีนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีรถนะคือผมบอกเลยใครไม่มีรถเนี่ยมีสิอู้ อ้าวยิงกันแล้วอ้าวเหลือสอง ใครไม่มีรถนี่ผมบอกตายวงแน่นอนมีคนยิงอยู่นอกวงคนหนึ่งอะ ไอ้นายไม่เข้าวงเหรอ เราจะดักนะครับตอนนี้ ข้างหลังไม่มีนะเฮ้ยผมว่ามีในบ้านเนียนไปเนี่ย เหลือสามคนนะครับตรงนี้เอ้ยเหลือสองคนนะครับตรงนี้ อ้าวตายวงหนึ่ง อุ้ยตกใจ <laughs> นึกว่าใคร ก็อดซิลล่าไอ้ก๊อตเล็กไอ้เต้าก๊อตวิ่งข้ามหินมาเฉยผมนึกว่ามนุษย์คนสุดท้ายนี่มีสิทธิ์ไม่นอนในบ้านก็ น่าจะ น่าจะอยู่ในวงเนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ้าเขาอยู่นอกวงเขาน่าจะตายไปตั้งนานแล้วนะแล้วนี่มันเสียงเอ้ย ไอ้มนุษย์มันนอกวงนะเพื่อนวงมาแล้วนะ วง <laughs> ไอ้มนุษย์จังหวะซิทคอมจ้าขับรถมาประจบกันตรงขอบวงเนี่ยนะดีเนี่ยที่เราแบบเขาอยู่นอกโซนกว่าเรานะครับเอาไอ้เต้าก๊อตหายเต้าก๊อตมานี่แล้วโอ้โหวิ่งช้าเหลือเกินมาขายของอยู่นี่อย่าลืมนะครับใครที่อยากได้เต้าก๊อตสูตรน่ารักก็อย่าลืมเติม ยู ซี ราคาถูกคุ้มปลอดภัยได้ที่บริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming กันนะครับผมเข้าไปเลือกโปรโมชั่นในเพจและก็ในไลน์กันได้เลยสะดวกทางไหนเติมทางนั้นปลอดภัยแน่นอนใช้แค่เลข ไอ ดี ผมไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ต้องขายของแค่ช่วงต้นเกมกับท้ายเกมถ้าขายในเกมน่าจะตายกันก่อนไปแล้วจ้า เกือบลืมทุกคนนี่ได้แล้วครับภารกิจบ้าหอบฟางนะครับทำไมชื่อภารกิจมันกระหลงปงจังวะเนี่ย อ่ะมันเห็นอยู่แล้วนี่หว่า ก็น่าจะได้เป็นตั๋วตั๋วเกลือนะครับ เอาไว้สุ่มกล่องเกลือนั่นเองนะหนึ่งอันได้อันเดียวกันกับใครยิงฉันนะ อันเดียวกันเลยครับ นี่ก็เป็นสองภารกิจที่ทำง่ายนะ จริงๆมันมีหลายภารกิจแต่ว่าผมทำแค่นี้แหละ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำภารกิจหรือว่าฉายาอะไรพิเศษนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองนะ แต่อันเนี้ยมาทำง่ายจริงลองไปทำกันดูแล้วกันง่าย ๆ ได้ กล่องสุ่มกระโหลงโป้งสองอันนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ แล้วก็ใครที่มีเทคนิคในการทำอันอื่นก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวผมถ้ามันง่าย ถ้ามันง่ายๆเดี๋ยวผมจะไปทำแล้วกัน แต่ถ้ามันยากก็ไม่ทำนะ <laughs> พูดทำไมเนี่ยฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ไอ้ต้าก๊อตเต้นหน่อย